เลิกไล่ตามแล้วดึงดูด ศิลปะแห่งแรงดึงดูดที่แท้จริง เคยไหม พยายามไล่ตามบางสิ่งบางอย่างสุดกำลังแต่กลับรู้สึกเหมือนมันยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสำเร็จ หรือแม้แต่เป้าหมาย ในชีวิตยิ่งพยายามวิ่งเข้าหามันกลับเหมือนยิ่งหนีห่างออกไป แท้จริงแล้วสิ่งที่เราควรทำอาจไม่ใช่ การไล่ตาม แต่เป็นการดึงดูด ต่างหาก 1. ทำไมการไล่ตามถึงไม่ work การไล่ตามหมายถึงอะไร มันคือการที่เราโฟกัสไปที่สิ่งที่ต้องการจนบางครั้งเราลืมไปว่า เรากำลังส่งพลังงานอะไรออกไปการไล่ตามมักเกิดขึ้นจากความรู้สึกขาดแคลน scarcity mindset เช่น อยากให้ใครสักคนรักเราเลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาชอบ อยากรวยเลยกังวลตลอดว่าทำไมเงินไม่พอ อยากประสบความสำเร็จแต่กลับรู้สึกเครียดและเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ปัญหาคือเมื่อเรายิ่งไล่ตามสิ่งนั้นกลับดูเหมือนจะหนีห่างออกไปทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะพลังงานที่เราส่งออกไปคือ ความขาด และตามกฎแรงดึงดูด Law of Attraction เราจะได้รับสิ่งที่ตรงกับพลังงานที่เราส่งออกไป ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีเรากำลังบอกกับจักรวาลว่า ฉันขาดฉันไม่มี ซึ่งจักรวาลก็ตอบสนองตามนั้นทำให้เราขาดแคลนต่อไป 2. เปลี่ยนจากไล่ตามเป็นดึงดูด แทนที่จะวิ่งไล่ตามสิ่งที่ต้องการลองเปลี่ยนเป็น การเป็น becoming สิ่งที่เราต้องการแทนการดึงดูด ไม่ได้หมายความว่าให้นั่งเฉยๆแล้ว รอทุกอย่างเข้ามาหาแต่หมายถึงการเปลี่ยนพลังงานของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการ วิธีการเปลี่ยนพลังงานของตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูด 2.1 เปลี่ยนจากต้องการเป็นฉันมีแล้ว ถ้าอยากมีความรักที่ดีแทนที่จะคิดว่า ฉันต้องมีแฟนให้ได้ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันเป็นคนที่มีคุณค่าและดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามา ถ้าอยากรวยแทนที่จะคิดว่าฉันไม่มีเงินพอให้เปลี่ยนเป็นเงินกำลังไหลเข้ามาหาฉันในรูปแบบต่างๆ การเปลี่ยนความคิดแบบนี้ทำให้จิตใต้สำนึกของเราปรับตัว และเราจะเริ่มมีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ abundance 2.2 โฟกัสที่ตัวเองก่อน แทนที่จะพยายามทำให้คนอื่นรักเราลองรักตัวเองให้มากขึ้นก่อน แทนที่จะอยากให้คนอื่นมองว่าเราประสบความสำเร็จลองสร้างความสุขจากภายใน แทนที่จะรอให้โอกาสมาหาลองทำตัวเองให้พร้อมสำหรับโอกาส เมื่อเราโฟกัสที่ตัวเองพลังงานของเราจะเปลี่ยนไปและสิ่งดีๆ จะเริ่มเข้ามาหาเองโดยธรรมชาติ 2.3 เลิกพยายามมากเกินไปแล้วปล่อยวาง บางครั้งยิ่งเราพยายามบังคับสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการมันกลับยิ่งติดขัด เพราะเราอยู่ในพลังงานของความกลัวและความเครียด ให้ลองปล่อยวางและเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสม เช่นถ้าเราสอบสัมภาษณ์งานแล้ว ไม่ต้องกังวลว่า เราจะได้หรือไม่ขอให้เชื่อมั่นว่า ถ้ามันใช่สำหรับเรามันจะเกิดขึ้น และถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่ามีโอกาสที่ดีกว่ารออยู่ 3. สร้างพลังดึงดูดให้ตัวเอง เมื่อเราเลิกไล่ตามและเริ่มเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดสิ่งที่เราต้องการจะเริ่มถูกดึงดูดเข้ามาเองนี่คือแนวทางที่ช่วยให้เรากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ 1. ชัดเจนกับสิ่งที่ต้องการตั้งเป้าหมายชัดๆว่า อยากมีชีวิตแบบไหนแล้วโฟกัส ที่ความรู้สึกของการมีสิ่งนั้น 2. ดูแลตัวเองทั้งภายในและภายนอก คนที่มีพลังดึงดูดสูงมัก จะเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายจิตใจหรือพลังงานภายใน 3. อยู่กับปัจจุบันและมีความสุขตอนนี้อย่ารอให้ได้สิ่งนั้นก่อนแล้ว ค่อยมีความสุขจงมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ 4. ใช้พลังของการขอบคุณ การรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีจะช่วยเปลี่ยนพลังงานของเราให้อยู่ในระดับสูงทำให้ดึงดูดสิ่งดีๆได้ง่ายขึ้น สรุป การไล่ตามทำให้เราส่งพลังงานของความขาดแคลนออกไปและดึงดูดสิ่งที่ตรงกัน คือความขาดแคลนเข้ามาอีก แต่เมื่อเราหยุดไล่ตามและโฟกัสที่การเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เราจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาเอง จงเป็นคนที่สมควรได้รับสิ่งที่ต้องการแล้วสิ่งนั้นจะมาหาคุณเอง